เหรียญปี37เป็นเหรียญเกินท้ายก้ามปูใหญ่ เป็นขนาดใหญ่เป็นพิเศษแล้วก็มีส่วนเกินที่เศียร ศีรษะ ถือว่า หาได้ยาก
ขอสอบถามนิดนึงว่าไอเหรียญรุ่นเนี้ยมันหายากไหมครับ
เท่าที่เห็น มีไม่เกิน2 เหรียญ
ในประเทศไทย
เท่าที่เห็นนะอาจจะมีมากกว่านี้ไม่รู้เท่าที่เห็น ในเน็ตในเด็ดเท่าที่เห็น
ใครที่มีความรู้เกี่ยวกับ เหรียญรุ่นนี้ก็ แสดงความคิดเห็นมาได้นะครับว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ก็หาดูยาก
นะครับ ขอบคุณมากครับ